ทั้งที่กลับบ้านทางนี้ทุกวัน แต่ดันรู้สึกว่าไม่คุ้นทางเลย กินกะเพราร้านนี้ทุกวันแท้ๆแต่ทำไมวันนี้รสชาติแปลกๆ ถ้าคุณเคยรู้สึกแบบนี้ไม่ต้องงงนะครับ นี่ไม่ใช่ว่าคุณกำลังโดนผีหลอกแต่อย่างใด แต่มันอาจจะเป็นเพราะอาการจาเมวู สภาวะที่สมองสั่งให้เราลืมชั่วขณะ โดยคำว่าจาเมวู เป็นภาษาฝรั่งเศสหมายความว่าไม่เคยเห็น เป็นความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้น เมื่อเราอยู่ในสถานที่หรือทำสิ่งที่เราคุ้นเคย แต่กลับรู้สึกว่ามันแปลกออกไป เรื่องนี้เป็นความผิดปกติทางสมองที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้ เมื่อการจัดเรียงข้อมูลในสมองของเราสะดุดแบบกระทันหัน ส่งผลให้เกิดสภาวะจาเมวู และอีกอาการหนึ่งที่มีโอกาสเกิดได้เช่นกัน ก็คือคำที่เราคุ้นหูกันอย่างเดจาวู โดยข้อแตกต่างของสองอาการนี้ก็คือเดจาวูคือความรู้สึกคุ้นเคยกับบางสิ่ง แม้ว่าจะไม่เคยเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นมาก่อนก็ตาม แต่จาเมวู คือทั้งที่คลุกคลีกับสิ่งนั้นทุกวี่ทุกวัน แต่ดันรู้สึกว่าไม่เคยรู้จักมันซะอย่างนั้น พูดง่ายๆก็คือสภาวะทั้งสองนี้ตรงข้ามกันอย่างสิ้นเชิงนั่นเอง คริสมูลิน นักจิตวิทยาทางประสาทเคยศึกษาเกี่ยวกับสภาวะนี้ โดยการใช้อาสาสมัคร 92 คน ให้มาทดลองเขียนคำง่ายๆอย่างคำว่า door เป็นจำนวน 30 ครั้งในเวลา 60 วินาที ผลคืออาสาสมัครกว่า 68% เกิดความสงสัยในภายหลังว่า ตัวเองเขียนคำว่า door ถูกจริงๆใช่ไหม ซึ่งสาเหตุก็มาจากการที่สมองของเราถูกกระตุ้นให้ทำงานอย่างรวดเร็วจนมันรวน หรือทำให้สมองเหนื่อยล้า จนส่งผลให้สิ่งที่คุ้นเคยในความทรงจำถูกแทนที่ด้วยสิ่งอื่น แต่เราจะไม่เป็นอย่างนั้นตลอดไปครับ เพราะมันเป็นเพียงอาการผิดปกติชั่วขณะ บางคนอาจจะหายไปในเวลาแค่แป๊บเดียวเลยก็ได้ โดยจากข้อมูลที่เรารู้ คืออาการนี้มักจะพบในผู้สูงอายุ และมีโอกาสพบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย โดยแม้จะไม่มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวัน แต่หากใครป่วยเป็นโรควิตกกังวลร่วมด้วย ก็อาจจะส่งผลให้เกิดสภาวะเครียดขึ้นมาได้ จบละ วันนี้ลาไปก่อน อยากรู้เรื่องไหนอีกก็เม้นมา